สวัสดีครับพี่น้องผมกับ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองเป็นหยังเฮาจังต้องมาทายปลาเข็งหน้า ปลาเข็งป่าลงตรงพี่น้อง เศร้าเด้อเจ้าปลาเข็งป่าลงตรงพี่น้องผม เป็นปลาเข็งป่าลงตรงที่แบบสวยงามไปย่างยิ่งแสดงปลาหลุดมาจากฟาร์มพี่น้องตัวละยี่สิบบาทงามงามพี่น้องผมอ้าวต่อไปเลยพี่น้องผมมืออื่นห่อข้าวสากเป็นหยังมื้อนี้ของจังหลายพี่น้องผม มีใบตองช่วยเห็นแล้วอย่างหนึ่งเสียไล่ไล่ดอกคูณเสียงแค้นจังมันเสียบอีหยังพี่น้องผมเสียบเงินเนาะพี่น้องเนาะ อืมไฟดีดีโอ้ยเจ๊เอาไก่มาปิ้งน้ำได้บ่นี่
ได้ได้
อุ้ยสวยแล้วก็ใจดี
ไปมาไปมา
อืมกบปีเท่าไหร่แม่ละสิบบ่เจ๊
เอ้ยห้าสิบจ้า
โอ้ห้าสิบพี่น้องสี่เท่าของเงินสิบเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบ้ามีบอกเลยว่ากบน้ำมันถือปานใดฟรีพี่น้องผม ไม่ละห้าสิบเบอร์เล่นบ่ครับนี่
แมน
แมนเนาะครับเนาะบู๊เทศกาลปิ้งกบเพราะว่ามื้ออื่นห่อข้าวสากบ้ามีสีเอาลงในเสาร์นี่เลยมื้อนี้วันที่อะไรเจ๊
มื้อนี้วันที่ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด วันนี้วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าข้าวสารนะครับยี่สิบแปดกันยาคมบอกว่า สิงหากันยาเออยี่สิบแปดกันยาคมพี่น้องผม ห้าตัว ห้าสิบบาท สองตัวบักเอฟ ห้าสิบบาท ตัวบักเอฟหาบ่ได้ใส่อีกแล้วห้าสิบบาท เบิ่งเอา ภาษีว่าบ้าวมีเว้าโพดพี่น้องเอ้ย อืม ไปพี่น้องผม ไม่ละห้าสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อไปสดไปปลาดุกก็ห้าสิบบ่เจร้าน
ปลาดุกสามสิบ
ปลาดุกสามสิบถือปานใดฟรีพี่น้องปลาดุกลงตรง อืม หน่อไม้เสี่ยงไผ่แก้ว ตำเองลุกขึ้นตำเต้าเที่ยงคืนพุ่นเพิ่นญาติพี่น้องบ่ได้กินแก้วเนาะครับเนาะศพละสิบบาท อืม รับรองพี่น้องเสียว่าว่าหลายๆนี่ขายเบิดทุกไม้พี่น้อง อืม ขายออร์แกนิกเนาะครับเนาะครับออร์แกนิกนี่เพิ่นบ่ได้เลี้ยงอาหารเพิ่นบ่เลี้ยงหยังเลยพี่น้องอยู่ซื่อมันก็ออกไข่เนาะพี่น้องเนาะอืม นี่เอ่อเขียนคูณบักพริก
บ่แม่นนี่ลูก
ของคุณแม่หนูเฮาขนมหมก
พอน้องหมอก
ขนมใส่หยังคุณแม่
ใส่บักข้าว
ใส่บักพร้าวพี่น้องผม
ตัวเลี้ยง
ซิมบ่ได้เด้เพราะว่าเพิ่นนับหมกใส่ถูกต้องบ่ บ่
นับโบก
ซิมบ่ได้เพราะว่าเพิ่นนับหมกใส่แล้วว่าเออคันซิมแล้วมันสิขาดตองเนาะพี่น้องเนาะผักกะแยงผักกะตงบ่
ผักกะแยงมีค่ะ
ผักกะแยงโอนผักกะเดียง ผักกะแยงพี่น้องผมหอมหอมหอมพี่อันนี้มันหยังนี่
มันน้
อุ้ยตายพี่น้องผม เอ๊ะ เอ๊ะ
เมื่อไงคอยแน่ละเมล้านมัน
เอ๊ะ อีหยังนี่พี่น้อง
แน่วัดแล้วเนาะ
มันออกเลขบ่
ไปจังหันแล้วเนาะ
โอ้ยพี่น้องผมอืม
อันมันสิบับนี่มันเชี่ยไม่หัดมัน
จังหันกลับมาก็แป้งเขาสากไปยาย
อืมเชี่ยไม่มันมันมันนกเนาะครับโอ้อันนี้มันน้ำเข้าใจอยู่มันน้ำสิใหญ่กว่ามันนกประมาณอ่าสิบเท่าได้ แต่ว่ารสชาติแล้วถ้าเฮามักเนาะครับเนาะ บอกพี่บอกน้องเฮาเนาะคุณแม่อันนี้อ้อมเขียดเนาะครับเนาะ
อ้อมเขียด
อันนี้อ้อมเขียดพี่น้องผมอ้อมเขียด ก่อนไปในของคุณแม่ผู้ใหญ่ผัดวุ้นเส้นใส่ไก่ขัวไก่ใส่วุ้นเส้นแล้วก็หมูแดดเดียว
ไม่ใช่หมูเนื้อวัว
สิ่งงัวเลย
เสียงงัว
สิ่งงัวเลยอุ้ยแม่ผู้ใหญ่ทอดสิ่งงัวมาขายพี่น้องผม
ทอด เลยบักเสียบขึ้นมาเศร้าบาท
โอ้ยบ่กล้าจับหลาย
โอ้ยอย่าจับแห้ง
อย่าจับแห้งอย่าจับแห้ง
ตะวันหนังอยู่ดอก มันสุกค่ะแต่ว่าบักเสียบหนัง
สุก สุกอุ้ยเข้ามา
เขาเมาเขามีพี่น้อง จังมีน้ำมี
แม่ผู้ใหญ่เฮ็ดจังไดนี่
เขาเมาเสือเอาแล้วจะมาใส่บาตร
โอ้
เออเขาเมาเอา
สรุปว่าสิมาใส่บาทก็บ่บอกพี่น้องผมแล้วว่าสิซื้อเอาศพละร้อย
ห้าสิบบาทเสือ
อืมอันนี้นี่เฮาเฮาเฮาจำเป็นบ่ในงานข้าวสารเฮาจำเป็นต้องใส่บ่แม่ผู้ใหญ่เอาถามแม่ผู้ใหญ่
จำเป็นมากมายเลยนะคน
ฮะ
ข้ามากอกยาจำเป็นมากมายเลย
จำเป็นมากมายต้องมี
เออต้องมีบนเขาสากต้องมีอ่ะ เออ
ต้องมีพี่น้อง
แม่นต้องใส่
โอ้แสดงว่าหมู่นี่ต้องมีที่มันจัดให้แล้วนี่
งานเขาสากต้องมีอ่ะ
ครับอ๋อมียาสูบโอ้ห่อข้าวสากต้องมีของหมู่นี่ให้เบิดเลยเพราะว่าพี่น้องเขาสิมาเอาจากไอ้สวรรค์นี่คือ
บ่มีแต่หมกหวก
บ่มีแต่หมูหัว พอตึง เฮาเฮาสิมาตาจากสวรรค์แม่นบ่ นรกนี่สิขึ้นมาบ่ได้ อ่ะ ครับพี่น้องผมอุ้ยอันนี้ก็ปีละห้าสิบบาทพี่น้องผมเกเรอยู่ โตบักใหญ่พี่น้องเอ้ย โตบักใหญ่ เบิดแล้วบ่นี่เอาเอาปิ้งเบิดเลยเห็นบ่ เบิดสาเลยเห็นบ่ เออโอ้ยเดี๋ยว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 พี่น้องผมบ้ามีใส่เบ็ดกบให้เบิ่งพี่น้องผมถือคูดหลังพี่น้องเอ้ย
นั่นก็ของถือ
อย่าฝากสิ
อันนี้สิบแม่นบ่ครับแม่เป
จ้าครับจ้า
คนสวยของเฮา
สิบบาทจ้า
อืม
อันนี้สี่สิบนะคะ
อันนี้สี่สิบบ่
จ้า
ข่อยถามแม่ใกล้บ้านมันห่างหายไปโดนเพราะอีหยัง
เพราะว่ามีเวลายายอ้วนพักฟื้น
ยายอ้วนพักฟื้น
เออ
อยากกิน ใกล้บ้านพี่น้องผมอุ้ยปิ้งปลาพี่น้อง ปิ้งปลาพี่น้อง อืม ปิ้งกบปิ้งปลาเฮาเนาะครับเนาะปิ้งปลาปิ้งละเศร้าสามสิบบ่แม่เป้
ปิ้งละซาวจ้ะ
โอ้ยปิ้งปลาปิ้งละเศร้าปานได้ฟรีพี่น้องผมปิ้งละเศร้าปานได้ฟรีเด้อพี่น้องเด้อ เออ ทอดไก่ไม่เรื่อยเจ้าดีแล้วว่าขายเจ้าใส่ว่างดูอย่าเด้ มาหาทอดไก่คงไก่ขายอีกพวก
อยู่ที่ขามันบ่ดีบ่เดิน
ย่างอูจุอาจะมันบ่ดีบ่อื่นมองใดใส่ นี่เพิ่นพาเข้าพี่น้องเป็นหยังไก่ทอดเป็นหยังไก่ทอดไม่ยี่นิ้วจังอ่า
อ่ามึงเอาไปขายลงไปนี่ก็เห็นเบิดนั่นละมึง
จังห่างหายไปโดน เออ บาดใดแท้ก็ทอดอยู่นี่พี่น้องเอามือจุ่มบ่พี่น้องเอามือจุ่มบ่หนึ่งสองสามผู้ใดอยากให้บ้ามีเอามือจุ่มเลยน้ำมันร้อนๆบอกมานะครับเด้อบอกมาเม่นเข้ามาสามเม่นบอกว่าจุ่มเลยว่าซั่นบ้ามีสิจุ่มให้เบิ่งมึงกันนะหนึ่งสองสาม
บุญมีและบ่วนกูขายไปเขาจักว่ากูขายไก่
มัน อืม ว่า ผู้ใดกล้าก็บ้าแล้ว เอานี่ครับแค่ตลาดเช้าแบบที่บ่มีข้องถมที่บ่มีตลาดนัดแต่ว่าประชาชนและผู้คนต้องเริ่มมาอันนี้ข้าวต้มบ่ครับคุณแม่ไป
จ้า ข้าวต้ม
อืมข้าวต้ม
ต้ม ขนมมกก็มีแต่ว่า
อันนี้มันซิมบ่ได้บ้ามีเครียดมองนี่แล้วเพราะว่ามัน มันพอดี
แต่ว่าขนมมกซิมได้เนาะมี
บักเอือพี่น้องผม
นี่เด้นี่เด้สุบักมีเด้มันก็ซิมเป็นหยัง
อุ้ยสุบักมีเอาไปให้ยายลีบ่เนาะ
เอาเวลาแซ่บแซ่บเอ้ย แซ่บอีดีเด้อ อืมกูใส่ป่นหลายก็กูสิแซ่บ
บ่
อือ
แม่นบ่
สิบบาทหนึงเฮ้ย
เอามาถุงหนึ่ง
สั่งเป็นไร
บ้ามีขอเอาถุงหนึ่งพี่น้อง
เอาถุงหนึ่งเนาะ
ถุงหนึ่งของแม่ไป
บักหมี่ไปคุย
ซุปบักมี่ไปให้แม่ยายลี
โอ้แม่เงี้ยลิเรามัก
มีบักมี่
บ่คือแม่เงี้ยสีแม่นว่า
กับจักมักบ่มักคุณแม่เอ้ยบังคับให้กินผู้เฒ่าแล้ว
ว่าแม่เงี้ยสีบ่มักดิบักหมี่
กบปิ้งเท่าไหร่ มื้อละพี่สุห้าสิบ
สี่สิบก็มี
ราคาแสดงเพิ่นดิวกันมาแล้วพี่น้อง
เอาเอาล่ะตัว
ราคา รา ราคาแสดงว่าดิวกันมาแล้วอุ้ยไก่อยากเอาไปต้มเด้นี่ไหม
สิบบาท หน่วยละร้อยเอาข่อยซื้อเขาอืม
ไก่อยากเอาไปต้มเด้พี่น้อง
เอาแต่เพียง เอาสองเนาะ
อืมอันนี้อ้อมหอยบ่เจ๊ตึงอ๋อไม่ใช่เจ๊ตึงน้องเมย์
เฮตโลพร้อมจ้ะ
อ้อมหอยพี่น้อง
สิบบาทจ้ะ
อ้อมโอ้ย ปานได้ฟรีอ่าเฮ็ดตาโลเด้
ถุงละสี่สิบจ้ะ
ถุงละสี่สิบเจ้าไปเก็บยังไงเอาข่อยถามเจ้าเนี่ยอันเฮ็ดตาโล
ยายยายไปเก็บจ้ะ
ไปเฮ็ดจังไดเอามันมันมันเกิดอยู่จังไดมองไดนี่อยากไปบ้างไหม
มันเกิดอยู่น้ำดินเขี้ยวจ้ะ
เฮ้ย เฮ็ดตาล่างแล้วแม่นบ่นี่
จ้า
ล่างแล้วข่อยพร้อมไปปรุงได้บ่
จ้า
เฮ็ดตาโลพี่น้องพร้อมปรุง
จ้า
เฮ็ดตาโลพร้อมปรุง อ่าอ่าเครื่องหมายการค้าของน้องเมฆที่เห็นกันอยู่นะครับเนาะเป็นข้าวหนมกุยช่ายหรือว่าขนมผักแป้นเฮานี่เอง
กุ้ยช่าย
ไก่พี่น้องผมไก่ทอด
ทำไมทำไมเขาถึงเรียกขนมกุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
อืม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 พ่อยัง
กุ้ยช่ายมันแปลว่าอะไร
ไปว่าอะไร
มันไปว่าหยัง
อ่า อ่าพวกกุยมันเอามามันเอาขนมมาเฮ็ดแล้วบอกว่าใช่นะครับเนาะ
แม่นล่ะแม่น
อุ้ยสมไข่ปลาบ่คุณแม่นี่
แม่นจ้าแม่น
สมไข่ปลาพี่น้องอันนี้เป็นแจ่วบองเนาะคุณแม่เนาะ แจ่วบองบักทั่วมัดละเท่าไหร่
สิบบาท
สิบบาทปานได้ฟรีโอ้ยเอาไปตำเนาะพี่น้องเนาะอันนี้อ้อมหยังครับนี่
แม่ละ
อ้อมเฉียดพี่น้อง อ้อมกบ ออมกบ ปิ้งปลาดุก ปิ้งปลาดุก อื
ไปละเจ้าของ
ม
ยี่สิบละ
ก็ใส่นั่นดี
มาเฮา
แต่แรกอ่ะ ไม่ตอนเหรอ
ไปเฮาไปเบิ่งปลาเข็งเฮาสิต่อได้บ่ตัวละสิบบาทพี่น้องกันเฮาต่อได้เฮาซื้อเด้อพี่น้องนะ ปลาเข็งตัวยักบาทครับ
ตัวละยี่สิบบาทครับ
ผมต่อสิบบาทได้บ่ครับ
ได้
ได้คือเก่าเนาะครับเนาะตัวละสิบบาทตัวซ้ำไหนครับ
สิบบาทก็สิประมาณนั้นสิละบาวมีสำหรับบาวมี
สำหรับบ่าวมี
นี่
หอมปิ้งปลาเข็งมาแล้วครับคุณพี่น้อยของเขานะครับนะจอมเก็บเห็ดปวกพี่น้องผม ตัวละสิบบาทบ้าวมีมีเงินเจ็ดบาท ขายดีเด้อตัวใหญ่ก็ให้นะครับ
นี่เอาตัวนี้เอา
หักข้อกิน
ตัวนี้เนาะ
ว่าเดี๋ยวลูกก็ต้องไปจ่ายเพิ่นอีกนะ
ช่วงนี้เพิ่นเอาแล้ว
เอาไปแล้ว
บ่ช่วงนี้เอาแล้ว
เป็นหยังเจ้าขายของคือมีแต่คนจองเทียน
มันบ่สุกตื่นสวย
ห่วย โอ้
อุ้ยความ
อืมอ่าพี่น้องบ้ามีสามารถซื้อได้ตัวละสิบเอาตัวนี้ซะ
ถ้ามันสุกปานไหนเด้
เออถ้าได้สุกผมถ่าได้
ตัวนี้บ่
อืมตัวนี้ก็ได้
สุกบ่นี่
เลยพี่น้องเราลดให้ปกติบ้ามีว่าตัวนี้น่าจะสามสิบบาทเลยพี่น้อง นะครับนะ ตาบาทเอาไปให้แม่ยายลีครับพี่น้องผมจริงๆบ้ามีบ่กินดอกคันกินกะเลยตนแม่เนาะครับเนาะสำหรับเจ้คนสวยเฮาเมื่อคืนนี้อ่าใส่คำว่าเฟนลี่เพิ่นน่ะ เฟนลี่เพิ่นบ่แม่นแฟนดอกพี่น้องไปไต่กบ ไปฮอดบ้านเสียงเคียไปฮอดร้อยเอ็ดไปฮอดสารคาม เอามาประมาณตีสองได้กบมาประมาณปานนี้เจล้านก็มาคั่วซัวสีได้ยังสี่บ้ามีบอกเลยปิ้งละร้อยก็ควรจะซื้อพี่น้องเพราะว่าหยังกลัวสิมาผ่านขั้นตอนได้ยังสี่แบบเอาไปกินซื่อๆนี่ เขาเจ้าใส่ความลำบากหลายเนาะครับเนาะ เขาเจ้าใส่ความลำบากหลายเขาก็ต้องเข้าใจพี่น้องผมไป เอาเบิ่งปิ้งปลาแล้วเฮาก็อำลาพระจากกันไปขอบคุณทุกไหลทุกสับทุกกัดที่กัดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านตัวเองขอบคุณครับสวัสดีครับไปยังไหนตลาดบ้านว่ามีบอกแล้วไปแค่มีสี่หาเจ้าคนก็เต็มบ้านพี่น้อง